ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่คนเรา เกิดมาครั้งหนึ่ง หากว่าเรานั้น ขาดความเพียร เรา ย่อมไม่มีโอกาส ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สำเร็จในชีวิตเป็นแน่แท้ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย การเกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เรา ควรจะมี ความเพียร อยู่ในตัว ของเราเอง บุคคลผู้ใด ที่ขาดความเพียร ย่อมขาดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต อยู่กับใคร อยู่ที่ไหน ก็ไม่มีใครรักไม่มีใครชอบ จะทำอะไร ก็ไม่ก่อเกิด ความสำเร็จเลย ชีวิตมีแต่ความล้มเหลว ชีวิต ไม่มีทาง ที่จะเดินต่อไปได้ ความเพียร เป็นสิ่ง ที่ทำให้เราได้รับ ความสำเร็จ ในสิ่ง ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง การที่เรา มีความเพียรอยู่ในตัวของเรานั้น แม้เรื่องยาก ที่ไม่อาจเป็นไปได้ ก็สามารถ ที่จะเป็นไปได้ ในที่สุด เราย่อมได้รับ ความสำเร็จ เพราะความเพียรของเรา การที่เรา ไม่มีความเพียรอยู่ในตนนั้น ถึงแม้จะดูว่า เรื่องนั้นเป็นสิ่งง่ายๆแต่เราไม่ทำ ไม่มีความเพียรพยายาม อยู่ในตัวของเรา เรื่องง่ายๆก็ยังไม่สามารถ ก่อเกิดได้ คนเราเกิดมา จึงไม่ควร ละความเพียร จึงควร ที่จะมี ความเพียรนนั้น อยู่ในตัวของเราเสมอ หากเราจะทำอะไร สักสิ่งสักอย่างแล้ว เราจึงจะได้รับ ความสำเร็จ บุคคลผู้หนึ่ง ไปปลูกข้าวไว้ ที่หนึ่ง แต่ปลูกด้วยความขี้เกียจ ปลูกไปอย่างนั้น บางที ก็ปลูก บางที ก็หว่าน มันก็เลยขึ้นไม่สวย เมื่อมันขึ้นแล้ว ก็ขี้เกียจ ไม่ยอมไปดูแล เมื่อครั้งข้าว ถึงเวลา ออกดอกออกผล ก็ย่อมไม่สวยงาม ไม่ดีเท่าที่ควร แต่บุคคลผู้ใด ที่ทำอะไรไปแล้ว ทำด้วยความเพียรพยายาม ขยันขันแข็ง ตั้งอกตั้งใจทำ ทำอย่างดี และดูแลอย่างดี เมื่อครั้งถึงเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ย่อมเป็นไปในทางที่ดี ข้าวที่ปลูกไว้ ย่อมเจริญงอกงามงอกเงยตาม เหตุที่ดีของมัน ถึงแม้ว่าเรา จะเป็นคนโชคดีขนาดไหน แต่หากว่าเรานั้น ขี้เกียจ ไม่มีความเพียรอยู่ในตนเอง ชีวิต ย่อมเจอ แต่ กับความล้มเหลว ย่อมไม่มีสิ่งใดที่ดีบังเกิดขึ้นกับตน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา ปรารถนา ที่จะได้รับความสำเร็จ ในทางธรรม ปรารถนา ที่จะได้รับความพ้นทุกข์ ไปสู่ ทางพ้นทุกข์นั้น ก็เช่นเดียวกัน หากว่าเรา ปรารถนา แต่ไม่มีความเพียรพยายามขยันขันแข็ง ที่จะสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำทานสร้างบารมี หากว่าเรา ไม่มีความเพียร ความสำเร็จ ที่จะก่อเกิดขึ้นในเรานั้น ย่อมไม่มี การที่เรา ต้องการ จะทำอะไรสักสิ่งสักอย่างแล้ว ย่อมแน่นอนว่า ขาดความเพียร ไปไม่ได้ ฉะนั้นหากโลกทั้งหลาย เป็นผู้ที่ปรารถนา จะประพฤติปฏิบัติ หาทางพ้นทุกข์ ให้แก่ตนเองจงอย่าขาดความเพียร เช้ามา ให้จิตใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ พิจารณา ข้อธรรม ที่เรา ควรจะนำมา พิจารณาในวันนั้น ตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวขึ้นมา ต้องคิดแล้ว ว่าชีวิตนี้ ไม่มีความเที่ยงแท้ เราจะเร่งรีบ ไปสร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งที่ดีที่ให้ก่อเกิดประโยชน์ ให้แก่จิตของเรา จิตของเรา นึกถึงความดี ลุกขึ้นมา รีบไป แสวงหา ทางที่เป็นสิ่งที่ดี ให้แก่ตน มีความเพียร ความขยันขันแข็ง นั่งสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังธรรม และ เมื่อเวลาเสร็จจากนั้น ก็ไปประกอบกิจการงาน ที่เรานั้น ยังมีหน้าที่ ที่จะทำเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความขยันขันแข็ง ด้วยความเพียร ทำไปด้วยความสุข ทำไปด้วยการ เอาใจใส่ ในสิ่งที่ทำ ทางพ้นทุกข์ย่อมอยู่ไม่ไกลจากเรา ถ้าเรา มีความเพียรพยายามแล้วนั้น แต่หากว่าเรา อยากจะสำเร็จธรรมอยากจะเป็นคนที่ พ้นจากความทุกข์ แต่ว่าเรา ไม่เคย ทำอะไรที่ก่อเกิด ความดี หรืออาจจะเคยแต่ก็ทำไป อย่างขี้เกียจนั้น ย่อมไม่ปรากฏผล ที่ดีเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การสวดมนต์ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสวดไป แบบขี้เกียจ สวดไปเมื่อไหร่จะจบสักที สวดไปอย่างนั้น สวดไป เรื่อยๆ สวดเพื่อ ไม่โดนดุ สวดเพื่อไม่โดนว่า เช่นนั้นก็ไม่ได้อะไร ฉะนั้นการที่เรา ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดผล หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความเพียร ความเพียร จึงเป็นสิ่งที่ ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคล ที่ปรารถนา จะพบกับความพ้นทุกข์แล้ว ก็ยิ่งต้องมี ความเพียรนั้น อย่างมาก ต้องมี ความเพียร ในการประพฤติดีปฏิบัติดีสร้างคุณงามความดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ ได้คุยธรรมะเกี่ยวกับเรื่องความเพียร คนเราเกิดมา หากมีความเพียรพยายามแล้ว เรื่องยากก็จะเป็นเรื่องง่าย เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็จะเป็นไปได้ เรื่อง ที่เรา ปรารถนา ที่จะให้เป็นเช่นไร ก็จะเป็นเช่นนั้นเอง แต่หากว่าเรานั้นเกิดมา มีแต่ความขี้เกียจอยู่ในตนเอง ไม่มีความเพียร ที่จะทำอะไรเลย ถึงแม้เราจะปรารถนา ให้เป็นเช่นนั้นหรือเช่นนี้ ความปรารถนานั้น ย่อมเจอแต่กับความล้มเหลว ลูกทั้งหลาย หากวันนี้ลูก เป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่จะเดินทางสู่ทางพ้นทุกข์ จงสร้างความเพียร ให้เกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจของลูกเธอ และทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความเพียร ทำทุกสิ่งทุกอย่าง จึงจะสำเร็จ ลุล่วง ตามที่ต้องการ เมื่อสำเร็จแล้ว ผลก็จะได้ ออกมา ดีด้วย ความเพียรนั้น เป็นสิ่งที่จิต ที่ต้องการ จะสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ควรละความเพียรนั้น แม้แต่เรื่องทางโลก เรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องทางธรรม ที่ปรารถนา จะเข้าถึง ทางพ้นทุกข์ ก็เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ก่อนที่จะบรรลุ สำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ต้องสั่งสม ความเพียรมามากในภพในชาติ รวมถึง ชาติปัจจุบัน ที่มาตรัสรู้นั้น ก็ยังต้องใช้ ความเพียรพยายาม ในทุกๆการกระทำ ทุกๆการแสวงหา จึงจะพบ กับทางพ้นทุกข์บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่จะเป็นองค์พระอรหันต์ จะสำเร็จปรินิพพานได้ ก็ต้องใช้ความเพียร ความขยันขันแข็ง ในการสร้างคุณงามความดี ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกัน จงทำ สิ่งที่ดี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันขันแข็งเถิดลูก แล้วชีวิตของลูกนั้น ย่อมได้รับความสำเร็จ เพราะความเพียร เป็นสิ่งที่จะนำมา ด้วยความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง จงอย่า ให้มีความขี้เกียจ จงอย่าให้ขาดความเพียรในตนเองเลย เพราะนั่นคือสิ่งที่จะนำมา ซึ่งความล้มเหลว ในทุกอย่างที่ทำ เพื่อลูกนั้น จะได้พบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง สาธุ